แล้วเกมนี้จะไม่จบจะโควิด -19 ไม่โควิด -19 จะมีม็อบไม่มีแมปเนี่ย ยังไงสถานการณ์ในสหภาพยุโรปยังคงจะลุกโชนต่อไป เพราะในเชิงสถิติวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสถานการณ์จะลากยาว จะลากยาวไปอย่างน้อย 45 วันหลังจากวันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไป ตัวเลขโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเรียนย้ำไว้ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2563 ก่อนหน้านี้ติดอยู่แค่ 1.5 ล้านคนตอนนี้ทะลุ 7.6 ล้านคนจะ 8 ล้านเข้าไปแล้วไว้ง่ายจะ 8 ล้านผมประเมินไว้ในเชิงสถิติว่าจะอยู่ที่ประมาณ 9 ถึง 10 ล้านคน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ ทีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการต่างประเทศ การต่างประเทศระหว่างนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องโควิด -19 นะ สถานการณ์ของตลาดหุ้นสถานการณ์ของโลกกำลังวิตกอีกรอบหนึ่ง เพราะเกรงว่าโควิด -19 จะกลับมาระบาดอีกครั้งนะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วในเชิงการสังเคราะห์ว่า เกิดม็อบในสหรัฐอเมริกาแบบนี้โควิด -19 นะครับจะระบาดอีกรอบและตอนนี้กำลังลามปามม็อบไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับในหลายๆประเทศ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจพนักงานรถไฟ อังกฤษช็อกนะครับเจอลุงวัย 60 นั่งอยู่บนรถไฟนาน 5 ชั่วโมง นะครับสำนักข่าวเดอะซันรายงานว่าการทำความสะอาดนะครับ พนักงานทำความสะอาดพบศพชาวอังกฤษวัย 60 ปีนั่งเสียชีวิตอยู่บนรถไฟนานอยู่ 6 ชั่วโมงหลังจากที่ชายคนดังกล่าวหัวใจวายขณะเดินทางไปยังเมืองสต็อกฟอร์ดนะครับเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาชายดังกล่าวเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายบนรถไฟนะครับ แมนเชสเตอร์ได้ไม่นานจากจุดหมายของคนดังกล่าวอยู่ที่สต็อกฟอร์ดนะครับใช้เวลาเดินทางจากเมืองแมนเชสเตอร์ราว 8 นาทีซึ่งไม่มีใครบนรถไฟทราบว่าชายดังกล่าวเสียชีวิตแล้วและทำให้ ผู้ตายนั่งรถโดยสารไปถึงปลายทางในเมือง นอนมัตนะครับที่อยู่ห่างออกไปกว่าถึง 400 กิโลก็เป็นอีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จีนปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะทางตอนใต้มีคนกว่า 2.2 ล้านคนที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้ ประสบนะฮะอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่ากล้าชีวิตคนไปแล้วหลายสิบคน อุทกภัยได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะทำลายบ้านเรือนกว่า 1,000 หลังฆ่าชีวิตของประชาชนไปแล้วหลายสิบคนนะครับ รวมถึงผู้คนที่ถูกน้ำพัด สูญหายไปอีกจำนวนมากนะครับชาวบ้านนับแสนคนต้องอพยพออกจากบ้านไปยังจุดพักพิงฉุกเฉินชั่วคราวเพื่อ ความปลอดภัยทั้งนี้อุทกภัยที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายอย่างหนักซึ่งเบื้องต้นคิดเป็นมูลค่ากว่า500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 15,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นใน ประเทศจีนจำได้ไหมฮะหลังจากวันที่ 6 มิถุนายนพุทธศักราช 2563 ผมเคยเรียนย้ำไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง เกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็หลังวันที่ 6 มาก็ เกิดหลายๆเหตุการณ์นี่ในประเทศจีนก็เกิดภัยธรรมชาตินะครับภัยการเมืองก็กำลังเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับการเสียชีวิตของคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นในประเทศลาวนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นในประเทศไทย2ท่าน ท่าน ไกรศักดิ์ชุนหวันนะครับแล้วก็พี่ตัวสรัญยูตายด้วย โรคมะเร็ง <coughs> นะครับในขณะที่จีนบวยสหรัฐอเมริกา ละเมิดอธิปไตยนะครับหลังส่งเครื่องบินลำเลียง C-40A เข้าน่านฟ้าของไต้หวัน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าจีนออกมาประณามนะครับสหรัฐกระทำการยั่วยุหลังจากเครื่องบินของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาลำหนึ่งบินผ่านน่านน้ำนะก็น่านฟ้าไต้หวันซึ่งปักกิ่งอ้างว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของจีนและละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่เกาหลีเหนือชี้ความสัมพันธ์ระหว่างคิมจองอึนกับทรัมป์นั้นไร้ประโยชน์หากอเมริกันไม่ยกเลิกนโยบายที่ก้าวร้าวนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือชี้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประธานาธิบดีคิมจองอึนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แทบไม่มีประโยชน์อะไรนะครับหากวอชิงตันยังไม่เลิกใช้นโยบายที่เป็น ปรปักษ์กับโสมแดงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ <coughs> นะฮะทางเกาหลีเหนือก็บอกว่า สหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดพลาด ในขณะที่โควิด -19 ทุบสถิติตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันสวีเดน 1,470 คนนะฮะ สูงสุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสวีเดนมีการแถลงผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับ 1,474 คนนะครับ นับเป็นวันที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดอย่างไรก็ตามทางเจ้าที่ระบุว่ามันเป็นผลมาจากการยกระดับการตรวจเชื้อหลังจากที่ประสบปัญหาความล่าช้า มายาวนานกลยุทธ์ของสวีเดนในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 ถูกพินิจพิเคราะห์อย่างใกล้ชิดจากทั่วโลกเนื่องด้วยประเทศนี้หลีกเลี่ยงในการใช้ล็อกดาวน์เข้มข้นนะครับเหมือนชาติอื่นๆโดยใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมนะฮะสุขอนามัยที่ดีอยู่ในพื้นฐานของความสมัครใจนะสวีเดนใช้การรับมือโควิด -19 นะครับ บรรดาสถานบริการที่มีผู้คนแออัดไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่บาร์ภัตตาคารร้านอาหารรวมทั้งธุรกิจต่างๆส่วนใหญ่ต่างยังคงเปิดทำการได้เช่นเดียวกับ โรงเรียนสถานศึกษาสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 16 ปีนะครับถึงแม้จะมีการเรียกร้องแข่งขันให้ประชาชนทำตามกฎ เว้นระยะห่างทางสังคมและคำแนะนำด้านสาธารณสุขอนามัยนะครับเช่นการล้างมือบ่อยๆเป็นต้นนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งในต่างประเทศ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับให้ผู้สนับสนุนทำสัญญาจะไม่ฟ้องหากโควิด -19 ไปติดนะในเวทีหาเสียงของเขานะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าทีมหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกำหนดให้ผู้สมัครผู้ที่สนับสนุนเข้ารับฟังการปราศัยที่รัฐ โคกลาโฮมานะครับกลางเดือนนี้ทำสัญญายอมรับความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 และจะไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้จัดงานในทุกกรณี นะครับย้ำนะฮะผมขณะที่มีการติดโควิด -19 ไปทั่วโลกขณะนี้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือยังคงมีการหาเสียงอย่างเต็มรูปแบบนะครับทั้งพรรครีพับลิกันและก็พรรคเดโมแครตผมเคยเรียนย้ำอยู่เสมอในเชิงการสังเคราะห์การตายของจอร์จฟลอยด์ เป็นกลยุทธ์ที่ใช้มานะฮะนำมาเพื่อใช้ในการหาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดี ตอนนี้เรื่องของจอร์จฟลอยด์เบาไปแล้วจบไปแล้วตอนนี้เรื่องอื่นเข้ามาแทนกำลังบานปลายฮะ ศพของจอร์จฟลอยด์ได้ทำพิธีเข้าทำการฝัง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันควรจะจบแต่กลับไม่จบกลับบานปลายและในฝั่งประเทศสหภาพยุโรปกลับเกิดการจลาจลในเรื่องของการเหยียดสีผิวตามมาเช่นกัน ในขณะที่บราซิลยอดผู้ติดเชื้อทะลุ 800,000 รายนะครับตาย 40,000 แต่ผู้คนไม่หวั่นต่อแถว เข้าห้างยาวเหยียดนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในบราซิล ทะลุ 800,000 คนนะครับหลังจากผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า 30,000 คนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่กระนั้นดูเหมือนว่าผู้คนจะไม่หวาดหวั่นต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดแต่อย่างใดหลังพบเห็นบรรดาขาช็อปทั้งหลายต่อแถวกันยาวเหยียดนะครับรอคิวไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่เริ่มนะครับเดินกลับมานะครับเพื่อเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดไม่ใช่ตึงเครียดธรรมดานะครับในขณะที่จีนก็ยอมรับนะครับคำ พูดของทูตประจำอังกฤษเผลอบอกนะฮะจีนผลิตวัคซีนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รัฐบาลจีนอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้รับแก้ไข เซ็นเซอร์คำพูดของเอกอัครราชทูตนะของ จีนประจำกรุงลอนดอนหลังเปิดเผยความคืบหน้าตัวแทนบริษัท ยาต่างชาติจีนคิดค้นวัคซีนต่อต้านโควิดได้แล้ว <coughs> เว็บไซต์ The Sun นะครับรายงานว่าจีนทำการแก้ไขปรับเปลี่ยนคำพูดของนายหลิวเสี่ยวหมิงนะครับเอกอัครราชทูตประจำกรุงลอนดอนที่เปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าวัคซีนโควิด -19 ของจีน หลังจากที่นายเสี่ยวหมิงได้บอกกับบรรดาผู้บริหารและตัวแทนผลิตยาต่างชาติหลายบริษัท ว่าจีนสามารถผลิตวัคซีนโควิด -19 ได้แล้วและยืนยันว่าขณะนี้มีการนำวัคซีนดังกล่าวทดสอบทางคลินิกในเฟสที่ 4 นะครับอย่างไรก็ตาม Mail on Sunday นะครับในวันที่ 7 ที่มิถุนายนที่ผ่านมาระบุว่าบรรดาตัวแทนบริษัทยาจากต่างชาติที่เข้ามาร่วมงานนะครับต่างพากันประหลาดใจ ที่ได้ยินนายเสี่ยวหมิงเอกอัครราชทูตจีนเปิดเผยว่าจีนสามารถผลิตวัคซีนโควิด -19 และอยู่ขั้นตอนการทดลองกับคนในเฟส 4 ซึ่งหมายถึงพร้อมที่จะ ผลิตจำนวนมากและนำมาใช้กับผู้ป่วยนะโรคโควิด -19 ได้ อย่างไรก็ตามก็มีเอกสารนะครับต้นฉบับการประชุมเพื่อยืนยันคำพูดของนายเซี่ยวหมิงนะครับที่มีการบันทึกเทปไว้นะครับสถานเอกอัครราชทูตของจีนณกรุงลอนดอนปรากฏว่าเจ้าที่ประจำสถานทูตได้ส่งเอกสารซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคำการผลิตวัคซีนโควิด -19 ของจีนอยู่ในขั้นตอนเฟส 2นะฮะยังไม่ถึงเฟส 4นะครับจากรายงานของ Mail on Sunday ระบุว่ารัฐบาลจีนมีความอ่อนไหวเกี่ยวกับการคิด วัคซีนโควิด -19 เนื่องจากมีหลายประเทศได้กล่าวหาว่าจีนมีการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 ที่เริ่มระบาดในเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ยนะครับเป็นแห่งแรกเมื่อปลายปี 2562 ขณะที่อัครราชทูตของจีนประจำกรุงลอนดอน <coughs> นะครับกรุงลอนดอนยังเผลอเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวว่ายาวัคซีนต้านโควิด -19 ชนิดหนึ่งยังอาจ อยู่ในรูปของยาพ่นนะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 ในเดือนกรกฎาคมนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งอังกฤษบอกว่าจะผลิตได้ นะครับใช้จริงก็เดือนกันยายน นะครับอย่างไรก็ตามจีนตอนนี้อยู่ในเฟส 2 อยู่นะฮะต้องใช้ทั้งหมด 4 เฟส ในสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศต้นๆเลยที่ประกาศเจอไทยก็ประกาศเจอเช่นกันฮะแล้วก็กำลัง ค้นคิดทดลองในมนุษย์เป็นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายในการทดลองของมนุษย์ก็มีทั้งหมด 4 เฟสตอนนี้จีนมาเฟสที่ 2 ไทยก็กำลังเข้าเฟสที่ 1 อังกฤษกับสหรัฐนะไปก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่ามีการเตรียมการเรื่องนี้มาก่อน ในขณะที่นิวซีแลนด์ นะครับถอดรูปปั้นผู้บัญชาการสมัยล่าอาณานิคม นะครับสำนักข่าว AP รายงานว่าเมืองฮามิลตันใน ซีแลนด์นะครับถอนรูปปั้นของผู้บัญชาการ ทหารสมัยล่าอาณานิคมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชื่อของเมืองนี้ นับเป็นเมืองล่าสุดในอีกหลายๆเมืองทั่วโลกที่กำลังทบทวนอดีตของตนเองนะครับ รถเครนยกรูปปั้นทองเหลืองของกัปตันจอห์น เฟนส์ชาร์ ฮามิลตันซึ่งออกจากใจกลางเมืองหลังจากที่รับคำร้องเรียนจากชาวเมารีท้องถิ่นและคำขู่จากผู้ประท้วงต่อต้านการเหยียดสีผิวเชื้อชาติว่าจะโค่นมันเอง ขณะมันกำลังถูกยกออกมีฝูงชน ยืนโห่ร้องแสดงความยินดีอยู่ใกล้ๆก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้รับการเสนอชื่อจากรีพับลิกันนะครับ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในรัฐฟลอริดา สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาตัดสินใจเลือกเมือง แจ็กสันวิลล์นะครับรัฐฟลอริดาเป็นสถานที่กล่าว สุนทรพจน์ รับการเสนอชื่อตัวแทนของพรรครีพับลิกันส่งเลือกตั้งประธานาธิบดีในฤดูร้อนที่จะถึงนี้ หลังจากถูกผู้ว่าการรัฐนะครับนอร์ทแคโรไลนาปฏิเสธการผ่อนคลายล็อกดาวน์นะครับเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งสุดท้ายทรัมป์ ก็ได้รับการ เสนอชื่อเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปและผมเรียนย้ำนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะฮะที่กำลังเกิดขึ้นเกิดการจลาจลเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนั้นเป็นกลยุทธ์ของฝั่ง นะฮะประเทศมหาอำนาจโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนโดยมีหลักที่สำคัญคือหลักที่เรียกว่าชาตินิยมถ้าจับได้กันนะผมเรียนมาตลอดเขายึดหลักเนี้ยเดี๋ยวก็ยังมีตัวแปรตามมาตามเนี้ยนะครับเป้าหมายสูงสุดคือการชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีถึงแม้โควิด -19 จะระบาดถึงแม้ม็อบจะมานะครับสงครามที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางยั่วยุจีนโน่นนี่นั่นสงครามทางการค้าจะเกิดขึ้นเขาจะเดินมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีจะไม่มีการเลื่อนถ้าทรัมป์ไม่เสียเปรียบนะครับ สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ดาวโจนส์ก็ร่วง 1,800 จุดน้ำมันดิ่ง3ดอลลาร์สหรัฐนะครับผวาสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับโควิด -19 ระลอกใหม่ สำนักข่าว Market Watch กับรอยเตอร์นะครับรายงานว่าดาวโจนส์ร่วงกว่า 1,800 จุดนะครับและน้ำมันลบกว่า3ดอลลาร์สหรัฐ จากความกังวลรอบใหม่เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นดันราคาทองคำพุ่งขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับในขณะที่ มีการประเมินว่าเตือนอีกไม่นานนะฮะยุโรปจะเผชิญกับโควิด -19 ในรอบที่ 2 บอกเกิดจากการชุมนุมเหยียดผิวนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายุโรปอาจ เผชิญกับโควิด -19 ระลอก 2 ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอันมีต้นตอมาจากการชุมนุมใหญ่ต่อต้านนะครับการเหยียดสีผิวในทวีปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ จากความเห็นของเจ้าที่สหภาพยุโรปและผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้ชุมนุมประท้วงนับหมื่นคนทยอยกันบนท้องถนนเมืองใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วยุโรปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแสดงถึงพลัง พลังงานต่อต้านการเหยียดสีผิวหลังจากที่การเสียชีวิตจากตำรวจนะครับถูกควบคุมตัวจอร์จฟลอยด์ชาวอเมริกันเชื้อสายชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน นะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงการวิเคราะห์ก่อนนะครับ ในเชิงการวิเคราะห์ถ้าไปดูตามสถานการณ์ผมก็บอกว่ามันจะต้องติดเชื้อแน่นอน นะครับเพราะว่าคนไปชุมนุมเยอะนะไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมหน้ากากก็ไม่ใส่นะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ย่อมมากสูงขึ้น นะครับแต่ในเชิงการสังเคราะห์ผมบอกแล้วเกมนี้จะไม่จบจะโควิด -19 ไม่โควิด -19 จะมีม็อบไม่มีแมปเนี่ย ยังไงสถานการณ์ในสหภาพยุโรปยังคงจะรุกโชนต่อไป เพราะในเชิงสถิติวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสถานการณ์จะลากยาวไปอย่างน้อย 45 วันหลังจากวันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไป ตัวเลขโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเรียนย้ำไว้ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2563 ก่อนหน้านี้ติดอยู่แค่ 1.5 ล้านคนตอนนี้ทะลุ 7.6 ล้านคนจะ 8 ล้านเข้าไปแล้วว่าง่ายๆจะ 8 ล้านผมประเมินไว้ในเชิงสถิติว่าจะอยู่ที่ประมาณ 9 ถึง 10 ล้านคน ผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั่วโลกเป็นยังไงประเทศใกล้เคียงเรานะฮะอย่างอินเดียเป็นยังไงบ้างก็กำลังแย่ทุกประเทศแย่หมด มีประเทศไทยเนี่ยรอดผมย้ำอีกครั้งมีคนถามว่าทำไมไม่พูดเลยลาวพม่าเนี่ยทำไมโควิด -19 ไม่มาก ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เราติดโควิด -19 ใหม่ๆเราเปิดพรมแดนสิ่งที่ตามมา ลาวพม่าก็ติดโควิด -19 จากประเทศไทย นะครับเราติดมาจากมาเลเซีย ติดมาจากอิตาลี ติดมาจากเกาหลีใต้นะครับก็แพร่ระบาดในไหนฮะในสนามมวยนะครับซึ่งผมเรียนแล้วมันพลาดในตอนนั้นก็รีบแก้ กัน พอเราแก้ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนะของ 2-3 ประเทศเหล่านี้เนี่ยทำให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยพอมีคนป่วยเกิดขึ้นเขาก็รักษาหายแล้วไม่มีคนติดเข้าไปใหม่ นะครับเขาไม่มีคนเดินทางจากต่างประเทศเข้าไปเหมือนประเทศเราเราเป็นศูนย์กลางเป็น center ไงนะครับและเขาตอนนี้เขาก็ปิดประเทศเหมือนเรา นะครับทำให้ ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศพม่าลาวเขมรเนี่ยมันน้อยลง นะครับมันน้อยลงตามลำดับเพราะติดพรมแดนของไทย นะครับไทยสกัดได้ประเทศอื่นก็ไม่ติดไปด้วยนะครับเราเป็นต้นน้ำเขาเป็นปลายน้ำมาว่าง่าย นะครับนี่คือสถานการณ์เรื่องโควิด -19 แต่สถานการณ์ตอนนี้ดาวโจนส์มันร่วงเพราะอะไร มันร่วงเพราะตอนนี้การชุมนุมที่กำลังเกิดขึ้นมีการประเมินว่าโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเรียนไว้แต่แรกแล้วยังไงโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นแน่ ในเชิงเศรษฐกิจก็เพิ่มสูงขึ้นในภาคปฏิบัติการหรือในเชิงยุทธการก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามจะเพิ่มสูงขึ้นในรูปแบบไหนจนหุ้นตกสุดท้าย นะฮะในสหรัฐอเมริกาก็มุ่งหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีไม่มีการเลื่อนจะคนจะเป็นจะตายจะม็อบจะแมปฉันก็จะมุ่งหน้าสู่หลักยุทธศาสตร์ของเขาคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นสำคัญ สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้นะเวลาดูในเชิงปรากฏการณ์อย่าไปดูในเชิงปรากฏการณ์ดูแค่ตามองเห็นวิพากษ์วิจารณ์ไปแต่ความจริงไม่ใช่เขามีหลัก ฝั่งประเทศมหาอำนาจเขาจะมีหลักในการเดินแต่ละประเทศจะมีหลักในการเดินไทยก็มีหลักในการเดินเหมือนกันนั่นหมายความว่าแต่ละก้าวของประเทศไทยในสถานการณ์ปัจจุบันเราต้องเอาตัวรอดสถานการณ์จากสถานการณ์วิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้ นะครับตอนนี้ทั่วโลกกำลังวิกฤตในประเทศไทยกำลังดีขึ้นและเพราะเรามียุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยแบ่งเป็น3ยุทธการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเรากำลังดำเนินและแม่นยำในยุทธศาสตร์เหล่านี้ ถึงแม้ว่าจะล่าช้าเรายังคงยืนยันตามหลักเหล่านี้ต่อไป นะครับทำให้โควิด -19 เราดีขึ้นอารยประเทศมันงงไงตกลงประเทศไทยมันเป็นไปได้ไงวะทำได้ไงวะทำไมมันรอดอย่างนี้แบบนี้ขึ้นมาทำไมประเทศไทยรอดคนไทยรอดนะครับเพราะมันมีหลักที่มั่นคงแม่นยำนะฮะเดินมาได้อันไหนถูกผมบอกถูกอันไหนผิดผมบอกผิดอันไหนผมบอกผิดคอยดูไว้กัน Go So Big ก็จะมีปัญหาตลอดนะสองเรื่องเรื่องของการบินไทยผมบอกผิดสองเรื่องของการยื้อเวลาเนี่ยผิดเดี๋ยวตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจะมีปัญหานะครับ3เรื่องอะไรตอนแรกก็ไปกักคนไว้ที่สัตหีบตอนนี้ก็เพิ่งเอามากักตามที่ผมว่าก็ต้องถอยหลังไปทำอย่างที่ว่านะทุกอย่างมันถึงเริ่มดีขึ้นสิ่งเหล่านี้เราคงได้เห็นนะฮะปรากฏการณ์การต่างประเทศถ้าเข้าใจการต่างประเทศแล้วเราจะเข้าใจประเทศไทยทันทีเลยฮะว่าเราจะต้องวางกลยุทธ์การเมืองการปกครองอย่างไร ประเทศไทยเป็น1ใน200ประเทศของโลกนะครับเราเป็นประเทศเล็กๆ1ในมณฑลของจีนและ1ในมลรัฐของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าในสถานการณ์ที่ประเทศอื่นกำลังเจอกับวิกฤตเราต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ไม่ใช่หมายถึงใครคนใดคนหนึ่งแต่หมายถึงคนไทยทุกคนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่ล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้อง คิดไปไกล ทำใจให้ร่มๆกันก่อนล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปใหญ่ ฟังทางนี้ก่อน
ไวรัสทำพิษเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่ต้องมัวเถียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่า สารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามา จริงบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะติดเชื้อโควิด -19 อย่าตื่นตูมเกินไปเวียงได้ แต่อย่าเพิ่งวีนหาข้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยี สังคมไม่เป็นบาถ้ามีดิจิตอลวัคซีน
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่
โอ้ย I don't want COVID ติดไม่ติดไม่รู้หรอก หากใครรู้ก็ช่วยบอก อย่าไปฟังคนกลิ้งกลอก เขาไม่อย่าช้ารวมกันเข้ามาฉีดวัคซีน
ต้องนิ่งนิ่งนิ่งและต้องชิ่งชิ่งชิ่งอยู่ที่บ้านนอนกลิ้งไปสักพัก เพื่อดูแลคนที่รักศึกษาตั้งหลักเพิ่มปัญญากับข่าวสารที่เป็นจริง ไวรัสโควิดใครช่างลิขิตติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่ว ข่าวที่มันรั่วข่าวที่มันมั่วอย่าไปกลัวต้องเพิ่มวัคซีนด้วยความรู้
ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวๆ ทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งดำทั้งขาวเลือกมองดูให้ดีๆ มีสติตอนเสพข่าว เวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้าน เขามั่วข่าวไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้าง อย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตาราง
We can move on together with this song. Just as long you keep my heart strong. We can move on together with this song. Just as long as you keep my heart strong.
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัย
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวกันเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ